เด็กๆกินอะไร
ขนมปังครับ
โอ้ วันนี้มากินขนมปังกับนมร้อน บรรยากาศดีๆ ที่บึงโขงหลงใช่ไหม แซ่บบ่ อ๋อ เห็นถาดใหญ่ๆนะ ถาดเท่าไหร่ฮะ แพงอยู่บ่
20 บาท
20 บาท ป๊าด นมนะบักหล้าแก้วเท่าไหร่นะลูก
10 บาท
10 บาท ไม่ แม่ซื้อ 20 10 บาทก็มี โอ้ย ร้านครูพี่ดีมนี่ขายถูกเนาะ เออ
ขนมปังฟาร์มเฮาส์
กินว่าซั้น อร่อยไหมพี่ซอน เป็นไง ถูกใจปากเด็กกรุงเทพไหม
เหมือนขนมปังฟาร์มเฮาส์มาก
เออ จริงๆ ไม่ใช่ฟาร์มเฮาส์นะ มันแฮนด์เมดอินเดียนะลูก ขนมปังร้านครูพี่ดีมนี่ขนมปังแฮนด์เมดนะลูก <laughs> สตรีทฟู้ดนะครับ สตรีทฟู้ดบึงโขงหลง แซ่บยกมือหน่อยจ้า
บอกได้ถูกจังหวะมาก ลูกก็ดูสตรีทฟู้ดอินเดียอยู่
โอ้ สุดยอดเลย ประกอบกัน ประกอบกันความแซ่บ <laughs> อ่ะ ค่ะ เดี๋ยว โอเค เอา เอา แซ่บปะ ถ้าไม่พอเอาเพิ่มอีกนะ
หวานไม่ไหว
พี่ซอนเอานมเพิ่มไหม
หวานไม่ไหว
ไม่ไหว ไม่ไหว
หวานไม่ไหว
โอ้ อร่อยไหม อยู่ที่กรุงเทพมีขายไหมแบบนี้ อร่อยแบบนี้ไหม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อยู่นี่ถูกกว่า โอ้ อันนี้แฮนด์เมดนะ
อันนั้นฟาร์มเฮาส์
ใช่
แฮนด์เมด
เออ อันนี้ขนมปังครูพี่ดีมทำเอง อบเอง ดูนะคะ เป็นนมตุ๋น เป็นร้านเล็กๆ ตั้งอยู่ริมทาง ทางนู้นสิไปบึงโขง เอ้ย ทางนู้นสิไปสามแยกบึงโขงหลง
แม่
ครับ
ขนมปังแฮนด์ฟู้ด
อันนี้บรรยากาศบึงโขงหลง นี่เด้อจ้า ร้านอยู่ตรงแยกหอพระ
ของร้านแฮนด์
ฟู้ด เอ้ย ไม่ใช่ ฟู้ดเมด
เออ
ทำจากเท้า 100% ครับ
เออ ไม่ใช่
Made in
เอาหา
Made in India
Made in India อร่อย เป็นนมสดตุ๋นร้อนๆ มีน้ำส้มด้วย อยากนำเสนอน้ำส้ม มันขวดละ 25 บาท แต่ถ้าใส่แก้วกินที่ร้านแบบมีน้ำแข็งก็แก้วละ 30 บาท พุ้นดา ขวดบักใหญ่เด้อนี่ บ่ได้แม่นขวดน้อยๆ 25 บาท ห้าขวด 100 เอาไปเลย เอากำไรหื้อ เอาน่า